สี่ร้อยหนึ่ง เมื่อเซียวฉางควนจากไปโจเหลียงอวินก็อัปโหลดข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธรูปทองสำริดจากราชวงศ์ซ่งเหนือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เว็บไซต์ที่เขาใช้เป็นเว็บไซต์สื่อสารและซื้อขายนักสะสมที่ใหญ่ที่สุดในจีน และยังมีระดับนักสะสมโดยรวมสูงสุดบนเว็บไซต์นี้ ทุกคนสามารถกำหนดประเภทและอายุของคอลเลกชันที่พวกเขามุ่งเน้นได้ ตัวอย่างเช่นบางคนให้ความสนใจเป็นพิเศษไปจนถึงการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดของราชวงศ์ถัง สำหรับงานคุณจะต้องเพิ่มหมวดหมู่นี้ตามความสนใจของคุณเป็นพิเศษ เมื่อนักสะสมบนเว็บไซต์อัปโหลดภาพวาดและงานเขียนพู่กันของราชวงศ์ถังที่เขาตั้งใจจะขาย มันก็จะถูกส่งไปยังผู้ใช้ที่มุ่งเน้นไปที่งานประเภทนี้ในรูปแบบการแจ้งเตือนแบบพุชและข้อความโดยเร็วที่สุด ผลิตภัณฑ์ทองแดงของราชวงศ์ซ่งเหนือเป็นของหายาก และนักสะสมบางคนที่สนใจผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับของโบราณดังกล่าว ดังนั้นเมื่อโจเหลียงอวินอัปโหลดข้อมูลเสร็จสิ้นนักสะสมจำนวนมากที่สนใจในผลิตภัณฑ์ทองแดงของราชวงศ์ซ่งเหนือเริ่มรวบรวมข้อมูลที่มาถึงทันที และเมื่อนักสะสมเหล่านี้เห็นข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับคอลเลกชันนี้ ก็ไม่มีใครสามารถยับยั้งแรงกระตุ้นของตนได้ ท้ายที่สุดแล้วพระพุทธรูปทองสำริดทองของราชวงศ์ซ่งเหนือมีราคาแพงมากและอยู่นอกเหนือการเข้าถึงของนักสะสมทั่วไป สำหรับคอลเลกชันนี้ผู้ขายมันระบุว่ามีข้อบกพร่องใหญ่ในรูปลักษณ์ ดังนั้นราคาจึงอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านหยวนเท่านั้น ราคานี้ถือว่าฟลุกได้เก็บตกของดีครั้งใหญ่แล้ว สิ่งของทุกชิ้นมีระบบการวัดมูลค่าของตัวเอง แม้แต่รถที่โดนน้ำหรือประสบอุบัติเหตุก็ไม่ไร้ค่า ตามมาตรฐานการวัดราคาเครื่องทองสำริด แม้ว่าความเสียหายต่อทองจะเป็นข้อบกพร่องที่สำคัญก็ตาม มีผลกระทบต่อมูลค่าโดยสิ้นเชิง แต่จะไม่ใช่ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในคราวเดียว ดังนั้นในสายตาของนักสะสมมืออาชีพ ราคาของพระพุทธสำริดทองจากราชวงศ์ซ่งเหนือนี้อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านแตกต่างจากราคาตลาดของการทำธุรกรรมปกติแม้ว่าจะลดลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเร็วในการขายก็ตาม จะยังคงมีส่วนต่างกำไรเต็มที่ประมาณ ห้า ล้าน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาจากสภาวะตลาดของเครื่องถ้วยสำริดปิดทองในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หากคุณถือมันไว้ในมือก็ย่อมมีพื้นที่สำหรับมูลค่าเพิ่มอย่างแน่นอน พูดประมาณนี้เท่ากับราคาเดิมของโรลส์รอยซ์ แฟนทอมที่ สิบ ล้านหลังเกิดอุบัติเหตุมูลค่าการรับรู้ของวงการก็เกือบ สาม ล้านแต่ผู้ขายต้องการเพียง สอง ล้านเท่านั้น ราคาที่คุ้มค่าเช่นนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่าสิ่งนี้เป็นของปลอมหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วเป๋าโหยเป็นผู้อัปโหลดสินค้าเองและแพลตฟอร์มจะไม่ทำการประเมินออนไลน์สำหรับคอลเลกชันที่เป่าโหยเผยแพร่การทำธุรกรรมส่วนตัวกำหนดให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายต้องรับผิดชอบด้วยตนเอง หากจำเป็นต้องมีความช่วยเหลือจากแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มสามารถติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องได้ โดยมีค่าธรรมเนียมเพื่อช่วยผู้ซื้อในการประเมิน จากข้อมูลภาพที่เผยแพร่โดยโจเหลียงอวินแม้ว่าพวกเขาจะได้แนวคิดคร่าวๆผ่านภาพถ่ายแต่ก็ไม่มีใครมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงความถูกต้อง ดังนั้นผู้ซื้อบางรายจึงติดต่อโจเหลียงอวินและแสดงว่าพวกเขาพอใจกับราคามาก พวกเขาเพียงหวังว่าโจเหลียงอวินจะสามารถจัดทำรายงานการประเมินที่เกี่ยวข้องหรือนำสิ่งของไปให้เยนชิง เพื่อทำธุรกรรมให้เสร็จสิ้นภายใต้การประเมินของหน่วยงานประเมินบุคคลที่สาม นอกจากนี้ผู้ซื้อเหล่านี้ยังรู้เรื่องนี้ด้วย ราคานี้เป็นราคาที่ดีสำหรับการเก็บตก ดังนั้นเกือบทุกคนจึงเต็มใจที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางของโจเหลียงอวิน และค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการประเมิน บางคนถึงกับตั้งเงื่อนไขว่าหากโจเหลียงอวินสามารถให้ความร่วมมือกับการประเมินได้ ราคาการทำธุรกรรมก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งล้าน ครอบครัวของโจเหลียงอวินอยู่ในวงการของเก่ามาหลายปีแล้วและมูลค่า ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านหยวนไม่ใช่อะไรเลยสำหรับพวกเขา และเขารู้ดีว่าคุณต้องตีเหล็กในขณะที่ยังร้อนอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องขายมันโดยเร็วที่สุด ทางที่ดีควรกระจายข่าวว่าสิ่งนี้ขายไปแล้วในวันพรุ่งนี้เช้า ยิ่งไปกว่านั้นผู้คนในถนนโบราณจินหลิงยังไม่มีมาตรฐานทางวิชาชีพหรือศีลธรรมที่สูงส่ง ตอนนี้พวกเขาเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นของปลอม หากขายสิ่งนี้ในที่อื่นพวกเขาจะไม่มีวันเชื่อมันแต่จะหาว่าโจเหลียงอวินสร้างคำโกหกขึ้นเพื่อรักษาหน้า ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือให้ใครสักคนมาที่จินหลิงและซื้อพระพุทธรูปสำริดนี้ที่ร้านของตัวเอง ดังนั้นโจเหลียงอวินจึงบอกกับผู้ซื้อเหล่านี้ว่าสถานที่ทำธุรกรรมสามารถทำได้ในจินหลิงเท่านั้นและราคา ยี่สิบ ล้านจะใช้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเท่านั้นตราบใดที่พวกเขาปฏิบัติตามข้อกำหนดทั้งสองนี้และยอมรับการประเมินทุกรูปแบบ พวกเขาก็สามารถนำผู้เชี่ยวชาญมาที่จินหลิงด้วยตัวเอง จากนั้นก็ดำเนินการประเมินของเก่าในสถานที่และยืนยันว่าถูกต้องก่อนทำการซื้อขาย ยิ่งไปกว่านั้นโจเหลียงอวินยังกล่าวอีกว่าสำหรับราคา ยี่สิบ ล้านเขาจะไม่ยอมรับการต่อรองราคาใดๆหรือการขึ้นราคาในรูปแบบใดๆสิ่งต่างๆอยู่ในจินหลิงมาก่อนได้ก่อน เป็นผลให้นักสะสมจำนวนมากเริ่มติดต่อผู้เชี่ยวชาญด้านการประเมินที่เกี่ยวข้องทันทีในชั่วข้ามคืน และบางคนถึงกับจองตั๋วข้ามคืนไปจินหลิงเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำ คนที่โหดเหี้ยมที่สุดคือนักสะสมในเยนชิงที่เชี่ยวชาญในการสะสมทองสำริด หลังจากการสื่อสารออนไลน์สั้นๆกับโจเหลียงอวินเขาได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องที่เขาคุ้นเคยทันทีและถามอีกฝ่ายว่ามีเวลาเดินทางไปทำธุรกิจที่จินหลิงกับตัวเองทันทีหรือไม่เพื่อป้องกันไม่ให้เสร็จผู้อื่นก่อน ทางที่ดีที่สุดคือขับรถออกไปทันทีคืนนี้เพราะถึงแม้เขาจะขึ้นเครื่องบินไป อย่างเร็วที่สุดก็ต้องรอหกโมงเช้าพรุ่งนี้ ซึ่งเครื่องออกหลังหกโมงเช้ากว่าจะถึงถนนโบราณน่าจะเก้าโมง ถ้าขับรถไปเองแปดโมงเราคงไปถึงจินหลิงแล้ว ดังนั้นจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะขับรถตรงไปคืนนี้ซึ่งอยู่ห่างออกไป หนึ่งพัน กิโลเมตร ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วออกเดินทางทันทีเราจะไปถึงจินหลิงเช้าวันพรุ่งนี้ และไม่ใช่เขาคนเดียวที่มีความกล้าหาญนี้ ดังนั้นเมื่อเซียวฉางควรเก็บสัมภาระอย่างมีความสุข นักสะสมที่มีความสามารถหลายคนก็ออกเดินทางจากทั่วประเทศแล้ว เตรียมไปที่จินหลิงเพื่อคว้าสมบัติ หลายๆคนได้จองเที่ยวบินแรกสุดสำหรับวันถัดไปแล้ว และต้องการมาที่จินหลิงเพื่อเสี่ยงโชค วันรุ่งขึ้นเซียวฉางควรและหมาหลันที่แยกกันนอนตื่นตอนหกโมงเช้าแล้ว พวกเขาสองคนแต่งตัวสวมเสื้อผ้าที่ดีที่สุด เก็บของเรียบร้อยแล้วหยิบกระเป๋าเดินทางมาที่ชั้นหนึ่ง เตรียมตรงไปสนามบินหลังอาหารเช้า เย่เฉินและเซียวซูหลันก็ตื่นแต่เช้าและวางแผนที่จะส่งพวกเขาไปที่นั่นหลังทานอาหารเสร็จ ในเวลานี้ถนนโบราณยังอีกนานกว่าจะเปิด โจเหลียงอวินไม่ได้อยู่ในร้านเมื่อคืนนี้ แต่กลับไปที่โรงแรมก่อนจะออกเดินทางเขาปิดประกาศไว้ที่ประตูร้านของเขา เนื้อหาในประกาศคือ เปิดตอนเก้าโมงเช้ากรุณาเข้าคิวก่อน พร้อมเอาบัตรคิวมารอ ในประกาศข้างล่างนี้กระดาษถูกตัดเป็นสิบแถบโดยมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบเขียนเป็นตัวอักษรจีน บทที่ หกพันสี่ร้อยสอง หลังจากเห็นประกาศนี้พ่อค้าแถวนั้นเป็นคนแรกที่บอกกล่าวกับเฉินอี้เฟย และได้ถ่ายวิดีโอและส่งไปยังกลุ่มถนนโบราณก่อนที่จะเยาะเย้ย ดูนั่นสิทุกคน ไม่ใช่ว่าโจเหลียงอวินคงคิดว่าตัวเองมีชื่อเสียงหรอกเหรอ วันนี้เขาจึงคิดว่าคนจะมาที่ร้านของเขาเพื่อทำธุรกิจ คงน่าจะเยอะมากใช่ไหมถึงได้แจ้งคนเข้าคิวแม่งตลกชิบหาย เข้าคิวตอนเช้าดูเขาสินั่นคือสาเหตุที่เขาโพสต์ประกาศนี้ พ่อค้าหัวเราะและพูดว่าฉันนี่เชื่อเขาเลย ฉันอยากจะถามเขาจริงๆว่าเขารู้สึกอย่างไรที่ถูกโกงเงินสามแสนหยวนที่นั่น มีคนในกลุ่มก็ตะโกนว่าแล้วทำไมไม่รีบเอาเลขมาล่ะ ไม่เห็นเหรอว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมีเพียงแค่สิบเลขเท่านั้นนะ เดาเอาว่าสิบเลขนี้จะได้ไปพบปรมาจารย์ของเก่าวันนี้ พ่อค้าเม้มปากแล้วพูดว่าฉันไม่สนใจที่จะไปเยี่ยมอะไรใหญ่ๆหรอกฉันจะต้องรีบตั้งแผงขายของแล้ว ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมารับบัตรคิวด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทันทีที่มีข่าวออกไปคนสามคนก็รีบมาที่ร้านของโจเหลียงอวินที่ประตูเมื่อเห็นว่าร้านยังไม่เปิด เขาจึงถามคนขายว่า สวัสดีฉันอยากจะถามคุณว่านี่คือเจิ้นเป่าซวนเถ้าแก่ที่นี่ชื่อเจิ้นหรือเปล่า พ่อค้าคนนั้นถามด้วยความประหลาดใจ คุณกำลังมองหาโจเหลียงอวินหรือเปล่า จากนั้นพ่อค้าก็หัวเราะแล้วพูดว่า นั่นควรจะเป็นเขานี่คือร้านของเขาแม้ว่าคุณจะไม่เห็นป้ายมาตรฐาน แต่ก็ยังคงเห็นป้ายที่เขียนด้วยลายมือ ใช่สิ เขาถามอย่างสงสัย คุณมาที่นี่เพื่อหาผู้กระทำความผิดหรือเปล่า แม้ว่าชายคนนั้นจะอยากรู้อยากเห็น แต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะเปิดเผยเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมา ท้ายที่สุดเขามาเพื่อรับตัวผู้กระทำผิด และทุกคนก็ต้องการที่จะเก็บโปรไฟล์ต่ำโอเคเขาจึงพูดอย่างลับๆว่าเรามาที่นี่เพื่อคุยกับเถ้าแก่เกี่ยวกับอะไรบางอย่าง โอ้ คนขายเหลือบมองประตูของเจิ้นเป่าซวนและเห็นว่าประตูถูกล็อกจากด้านนอก ดังนั้นเขารู้ว่าโจเหลียงอวินไม่อยู่ในร้านอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงถามคนเหล่านั้น คุณมาที่นี่เพื่อซื้อของหรือขายของบางอย่างหรือเปล่า หากคุณกำลังซื้อของบางอย่างฉันแนะนำให้คุณระวัง เถ้าแก่คนนี้มีรสนิยมไม่ดีและของที่เขาขายจะต้องไม่ดีอย่างแน่นอน สามคนนี้ขับรถมาจากเยนชิงข้ามคืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ หนึ่งในนั้นคือนักสะสมมูลค่าเกือบ หนึ่งพัน ล้าน และอีกคนคือคนขับรถของเขาและผู้เชี่ยวชาญที่เขาเชิญเป็นพิเศษจากเยนชิง พวกเขาทั้งสามขับรถมาจินหลิงเมื่อคืนนี้เพื่อเอาพระพุทธรูปทองสำริดของโจเหลียงอวินที่มาจากราชวงศ์ซ่งเหนือโดยเร็วที่สุด ระหว่างทางผู้เชี่ยวชาญได้ศึกษาข้อมูลที่โจเหลียงอวินส่งมาอย่างรอบคอบและในตอนแรกตัดสินใจว่าสิ่งนี้ควรจะใช้ได้และไม่แตกต่างจากที่ผู้ขายอธิบายไว้มากนัก อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยทางที่ดีที่สุดคือได้สัมผัสมัน เมื่อสัมผัสดีแล้วถ้าไม่มีปัญหาก็ซื้อที่ ยี่สิบ ล้านถือว่าทำกำไรได้แน่นอน ดังนั้นนักสะสมรายนี้ก็กลัวที่จะเปิดเผยข่าว ดังนั้นเมื่อเขาได้ยินคนขายใส่ร้ายโจเหลียงอวิน เขาก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเขาแค่ยิ้มและพูดว่าขอบคุณที่เตือนเราเราจะระมัดระวังมากขึ้น หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและหยิบโน้ตที่เขียนด้วยหมายเลขหนึ่งบนนั้นไว้แล้วฉีกออก ในเวลานี้มีอีกสองคนวิ่งเหยาะๆและหนึ่งในนั้นพูดด้วยสำเนียงทางใต้ ดูเหมือนว่าเราจะช้าไปนิด รีบจับหมายเลขก่อน ทั้งสองคนพูดแล้วก้าวไปข้างหน้าลงชื่อและฉีกบัตรคิวออก ด้วยคำว่าสองบนนั้นจากนั้นเขาก็มองไปที่สามคนและโน้ตหมายเลขหนึ่งในมือของหนึ่งในนั้นจู่ๆเขาก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยและอุทานว่าเพื่อนเปาทำไมคุณมาเร็วขนาดนี้ นักสะสมคนก่อนมีท่าทีสุภาพเล็กน้อยเขายิ้มอย่างระแวดระวังแล้วพูดว่าเราขับรถมาทั้งคืนเพื่อมาที่นี่ จู่ๆชายคนนั้นก็ทุบหน้าอกตัวเองแล้วพูดกับคนข้างๆว่าฉันขอให้เธอขับเร็วกว่านี้เร็วขึ้นและอย่ากลัวที่จะเร่งความเร็ว แต่เธอมันโง่มากที่เหมาเฟยบอกว่าปลอดภัยไว้ก่อนเธอก็ฟังเขา คนที่อยู่ข้างๆกันก็พูดอย่างเสียใจ แต่พี่หุยฉันขับเร็วมากแล้วนะความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดทางฉันเดาว่าคะแนนคงถูกหักไป สามสิบถึงสี่สิบ คะแนนแล้ว แต่คะแนนขับรถมันก็ไม่สำคัญหรอก ในเวลานี้พ่อค้าที่อยู่ด้านข้างก็มองดู อย่างแปลกใจเขารีบเดินออกไปไม่กี่ก้าวแล้วส่งข้อความด้วยเสียงต่ำไปยังกลุ่ม ให้ตายเถอะพวกคุณนี่มันบ้าชัดๆคนสองกลุ่มมาที่นี่ตั้งแต่เช้าเพื่อตามหาโจเหลียงอวินดูเหมือนว่าพวกเขาจะขับรถมาที่นี่ทั้งคืน ทำไมคนทั้งสองกลุ่มนี้ถึงมาไกลขนาดนี้เพื่อตามหาเขา